แบตมือถือฉันหมดอะไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
โอเคครับ เป็นไงบ้าง
อ๋อเศรษฐกิจไม่ดี ไม่มีงานทำเลยเลย
อืม
แย่หน่อยช่วงนี้โควิดด้วย เนาะ
แล้วตกงานอยู่เปล่าช่วงเนี้ย
ไม่ต้องพูดถึงเลยอันนี้ ทั้งผมทั้งเมีย ไม่มีอะไรทำ
อืม
บ้านก็ต้องผ่อน รถอีก
หนี้สินเยอะนะเนี่ย
ใช่ เครียด
ที่รัก กลับบ้านกันเถอะ
โหนี่แฟนพี่เหรอครับทำไมสวยจังเลยอะครับไม่น่าล่ะพี่ถึงชมให้ผมฟังบ่อยๆนะขอเพิ่มไลน์หน่อยได้ไหมครับพี่คงไม่มีปัญหาหรอกใช่ไหมครับ
อ๋อ ได้ได้ไม่เป็นไร
อืม แบตมือถือฉันหมดอะไว้โอกาสหน้าแล้วกันเนาะ
โอเคครับ
ไอ้น้อง งั้นพี่ขอตัวกลับบ้านก่อนนะ
เดี๋ยวพี่ให้ผมไปส่งพวกพี่สองคนไหมครับผมเพิ่งถอยรถออกมาใหม่ๆเลยนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ พี่ก็ขับรถมาเหมือนกัน
โอเคครับงั้น
ไปะพี่
งั้นไปก่อนนะ
โอเคครับพี่เสียดายจังไม่น่าแบตหมดเลยอะ
ที่รัก มาเดี๋ยวพี่ขับ
เย็นนี้กินอะไรกันดีที่รัก
เอ้า ไหนบอกมือถือแบตหมดไง
อ๋อ ฉันโกหกเขาน่ะ ฉันมีแฟนอยู่แล้ว ฉันจะปล่อยให้คุณเขามายุ่งกับฉันได้ไง อีกอย่าง ฉันก็ต้องทำให้คุณเชื่อมั่นในตัวฉันด้วยสิ ที่รัก จำไว้นะ เราสามารถมีเพื่อนได้ทุกเพศทุกวัย แต่เราก็ต้องรู้จักขอบเขตและผิดชอบชั่วดีด้วยนะ
ที่รัก รู้อะไรไหม ความภูมิใจของผู้ชาย ไม่ใช่การที่เขาจะมีผู้หญิงกี่คน แต่คือการที่เขาได้เห็นคนรักของเขายอมปฏิเสธผู้ชายทุกคน เพื่อคนที่เขารักต่างหากล่ะ ผมภูมิใจในตัวคุณนะ
ไม่หรอก ความภูมิใจของผู้ชายทุกคน ไม่ใช่ว่าเขาเคยรักใคร แต่เพียงเพราะว่าชีวิตนี้เขารักผู้หญิงแค่คนเดียวต่างหากล่ะ ฉันก็ภูมิใจในตัวคุณเหมือนกันนะ
ไปเรากลับบ้านกัน จับดีๆนะ